ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva ค่ะ วันนี้ทำ random นะคะ เนื้อหา random เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับ การนำพาเข้าสู่อิสรภาพและการรู้จัก ความจริงนะคะ บางอย่างที่เหมือนกับการก้าวผ่านบางช่วงเวลาของชีวิตที่มันเคยเหนื่อยยากเคยลำบากมาก่อน แต่ว่ามันยังไม่ผ่านนะ มันเป็นจุดของการก้าวผ่านนะคะดังนั้นบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการกักตนนะคะ ไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนา ทำจิตให้สงบเพื่อรอพายุฝนสงบลงนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้เหมือนสายรุ้งมันกำลังจะทอแสงแล้วล่ะ แต่ว่า มันยังต้องรอให้หยาดฝนมันผ่านพ้นไปก่อน ก็เลยมีช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเองเยอะๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ ช่วงนี้รู้สึกเป็นสัปดาห์ที่มีแต่คำว่าอยู่กับตัวเองและการอยู่กับ พลังงานของตัวเองกับการก้าวผ่านพ้นเรื่องราวที่หนักหน่วงเนาะ น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ใครหลายๆคนกำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ากำลัง ตัดสินใจแล้วแต่ว่ามันเหมือนกับกำลังออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณเลือกที่จะ ถอยออกมา แต่ว่ามันยังมีภาระผูกพันบางอย่างที่ยังก้าวออกมาไม่พ้นนะคะ ดังนั้นจุดนี้มันมีเรื่องของการยืนหยัดที่อยู่เหนือ ปัญหา การมองให้เห็นความเป็นจริงนะคะ The Magician นี่เป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างจะฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดทำ แล้วก็มีความสามารถทักษะเยอะนะคะ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องของการ ทำอะไรที่ตรงไปตรงมาตามวิถีของมันนะ เหมือนมีการลองผิดลองถูกลองปรับลองเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขนะคะ The Fool ข้างๆ The Magician เนี่ยเป็นเสมือนกับพลังงานของการปลดล็อกการปลดแอกนะคะ เป็นไพ่หัวดื้อทั้งสองฝั่งนะ แต่เป็นความดื้อที่เหมือนดื้อแบบฉลาดกับดื้อแบบ เอ่อ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะ ช่วงเวลานี้เหมือนกำลังเข้าสู่การปรับปรุง การเปลี่ยนแปลง การใช้ทริคบางอย่างในการคิด ออกจากปัญหาก่อนที่จะออกมาจริงๆนะคะ เพราะว่ามันมีกับดักบางอย่างที่ยังเก็บ ให้คุณอยู่ที่แห่งนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่จริงๆมันเหมือนมีแสงสว่างคอยนำทางนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเรือนหรือเปล่านะคะ ใครที่แบบไปบนอะไรไว้หรือเปล่านะ แล้วก็พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การดูแล support จาก Divine Higher Self คอยนำทางคุณอยู่ค่ะ เพราะงั้นไม่มีอะไรที่ต้องกังวลใจ คิดอย่าง The Magician และใช้ชีวิตอย่าง The Fool นะคะ พลังงานก็คือคิดอย่างคนที่ฉลาดคิดน่ะ อย่าไปคิดในสิ่งที่เป็นปัญหา ให้คิดอย่างคนที่รู้ว่าคุณเก่งพอที่จะออกจากปัญหาพวกนี้ได้ไม่ยาก แต่มันแค่ต้องใช้เวลาเท่านั้นเอง ส่วนใช้ชีวิตอย่าง The Fool ก็คือปล่อยตัวเองจากพันธะ ความรู้สึก มีภาระทางจิตใจ แล้วก็การมีภาระในชีวิตนะคะ ปล่อยมันออกไปก่อน ก่อนที่มันจะไปจริงๆนะคะ ใจเราต้องปล่อยมันก่อน มันถึงจะไปได้ ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะ คุณมีความสมบูรณ์แบบในตัวเอง และมีพลังงานของการสามารถ control สถานการณ์ การอยู่ร่วมกับปัญหาอย่างไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาบั่นทอนกำลังใจ กำลังกาย ใช้ชีวิตให้เป็นสุขค่ะ อยู่กับมันอย่าง ไม่ต้องให้ปัญหาพวกนั้นมันมา control คุณนะ แล้วก็การใช้ไอเดียนะคะ อย่างที่บอกว่า The Fool The Magician เนี่ย มันเป็นพลังงานของความดื้อนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคุณต้องใช้ความ create บางสิ่งบางอย่างในการ แก้ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของวาทศิลป์การพูดจาสื่อสารก็ได้นะ แต่ขอให้เชื่อค่ะว่าโชคดีอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ สายรุ้งกำลังรอคุณอยู่ในวันที่ฝนหยุดตกจริงๆ เพราะงั้นโอกาสที่จะชนะในสิ่งเหล่านี้มีอยู่นะคะ โอกาสมีอยู่เสมอ แต่จังหวะเวลาเนี่ยบางครั้งมันต้อง มันต้องพอดีจริงๆอะ แต่ขอให้เชื่อว่ามีโอกาสค่ะ แล้วก็เอ่อมันเป็นพลังงานที่เหมือน ไฮเออร์เซล เขาบอกว่าใช้ชีวิตให้มันสนุกสิ เธอจะอมทุกข์อยู่ทำไม ฉันคอยช่วยเธออยู่นะ เพียงแต่ทั้งหมดนี้ ถ้าเธอไม่สามารถหลุดออกมาจากความกังวลใจ หรือว่าความคิดในสิ่งที่มันเกิดปัญหาได้เนี่ย การจะแก้ปัญหามันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เราไม่สามารถแก้สิ่งที่เรากลัวหรือว่ารู้สึก ต่ำกว่ามันอะ เหมือนถ้าคุณจะแก้ปัญหาสักอย่างหนึ่ง คุณต้องมีความรู้สึกว่าคุณอยู่เหนือปัญหานั้นได้ไม่ยาก คุณสามารถอยู่เหนือมันได้ คุณแก้ไขมันได้ พอถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเออปัญหามันยิ่งใหญ่จังเลยว่ามันใหญ่กว่าเรามากเลย แล้วมันจะแก้ได้ยังไงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรู้สึกว่าเราจะชนะในโอกาสเหล่านี้ ทั้งที่โอกาสมา ทั้งที่เรามีสิทธิ์ที่จะก้าวออกมาจากมันได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณท้อถอยแล้วคุณรู้สึกว่า เออ ฉันทำมันไม่ได้ หรือมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะสิ่งเหล่านี้จะบั่นทอนกำลังนะคะ ทั้งสติปัญญาแล้วก็กำลังใจกำลังกายที่คุณจะ ดีดปัญหานั้นออกไปจากตัว เพราะงั้นเขาให้คุณสนุกและสร้างสรรค์และมีความสุข บางครั้งปัญหามันไม่ใช่ปัญหาจริงๆค่ะ แต่ใจเราเนี่ยแหละคือปัญหา ใจเราคือตัวทุกข์ที่สร้างปัญหาให้กับเรานะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ทุกข์เราไม่สร้างปัญหาให้กับใจตัวเอง การจะแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะ มันแค่ การรอจังหวะเวลาเท่านั้นนะคะ บางครั้งมันเหมือนยังมีภาระผูกพันบางอย่าง ใครจะออกจากงานยังออกไม่ได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้อยู่ในช่วงเก็บกู้สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างก่อน หรือบางคนนะคะที่เหมือนอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่มันเหมือนมีจุดติดเยอะไปหมดเลยนะคะ งานยังไม่มีเงินยังไม่มาค่ะ จะเปลี่ยนยังไงคะ จริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นจังหวะของการบ่มเพาะตัวเองอะค่ะ ให้มีพลังชีวิต มีความศรัทธาความเชื่อมั่น ความกล้าแข็งขยันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาไฟท์กับการพัฒนาภายในตัวคุณ แล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเนี่ย The Fool มันเป็นความละเลยหรือเปล่าคะ มันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะเตรียมการผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้อยู่ไหม ไพ่ดาบก็เยอะ ขอให้ดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ให้พยายามนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ระวังเรื่องของการใช้สายตาเยอะเกินไปอะค่ะ มันอาจจะส่งผลเสียกับ เอ่อ ระบบ ในร่างกายด้วย เพราะว่าการเพ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สร้างความเครียด แล้วก็ ประสาทสายตาค่ะ มันก็ค่อนข้างจะเกี่ยวกับ สมองเราด้วยเหมือนกันนะ บางครั้งเวลาที่เราเพ่งอะไรเยอะๆนะคะ เราใช้สายตาจนล้าเนี่ยหัวมันจะอึนไปด้วยนะคะ จะแก้ปัญหาก็คงจะต้องแบบพักสายตาแป๊บหนึ่งนะคะ มานอนก่อน แล้วก็ภาระที่แบกอยู่เนี่ยมัน มันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คุณเข้าใจอะค่ะ จริงๆแล้วมันจะออกไปเลยก็ออกได้นะ แต่เรารู้สึกว่าที่ Higher Self ยังไม่ให้ออกเนี่ย มันมีบางอย่างที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นดีเทลที่ เอ่อ มันต้องจัดการให้จบจริงๆอะ ถ้าหากคุณมีเรื่องของการหย่าร้างหรือการแก้ไขเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนต้องเคลียร์กันให้เข้าใจ เคลียร์กันให้จบแล้วเนี่ย มันไม่สร้างปัญหาในอนาคตด้วยนะคะ พลังงานของไพ่ฤาษีเนี่ย เหมือนคุณหลบมุมหรือเปล่า มันเป็นจังหวะที่ต่างคนต่างหลบนะคะ ไม่สื่อสาร มันก็เลยทำให้ปัญหาตรงนี้ยืดเยื้อคาราคาซัง หลายๆคนที่มีปัญหากันอาจจะไม่ถึงขั้นหย่านะ แต่มันเหมือนกับเป็นความยืดเยื้อที่แบกรับมานานแล้วต่างคนต่างอยู่ต่างไม่แก้ไข มันก็เลยทำให้เหมือนกับปิดหูปิดตา ทั้งที่เหมือนจะแก้ได้ไม่ยากแต่กลับ อืม ไม่สามารถคุยกันได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ บางทีโจทย์มันคือความฉลาดแบบ The Magician ที่ไม่ได้ฉลาดปกติ ฉลาดเจ้าเล่ห์ ฉลาดนิสัยไม่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนฉลาดแล้วต้องเข้าใจทักษะของการคุยกับคนด้วย แล้วก็ The Fool เนี่ย คือมันเหมือนหยวนหยวนบ้างอะค่ะ อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อย Temperance นะคะ อยู่กับพลังงานที่ไหลไปไหลมานะคะ มีสองถ้วยก็ไหลไปเรื่อยนะคะ แต่ว่ามัน มันคือความชัดเจนนะ ในความไหลหรือความฉลาดแกมโกงตรงนี้เนี่ย มันเหมือนต้องชัด ต้องเฉียบคม ต้องแน่นอนนะคะ การหาไอเดียตรงนี้เนี่ย มันจะให้โอกาสกับคุณได้แน่ๆ อย่าจริงจังเกินไปนะคะ เหมือนเขากำลังบอกว่าให้กระร่อนบ้าง ตอแหลบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เป็นพลังงานที่เหมือนจริงจังแล้วมันจะตอบโจทย์ได้ยากอะค่ะ ดังนั้นการสร้างสรรค์เนี่ยมันคือการมองหาความสนุกในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรอะค่ะ ส่วนใหญ่น่าจะเกี่ยวกับคน เพราะว่าเป็นพลังงานเหมือนความเหนื่อย ความไม่อยากเอาใครอะค่ะ เป็นพลังงานแบบอยากจะไปอยู่คนเดียว เป็นฤาษีได้ไหม ขอบวชแล้วหนีออกไปจากปัญหาตรงนี้เลย แต่มันไม่จบนะคะ การแก้ไขด้วยวิธีการหมางเมินอย่างนั้น โอกาสในการน็อกมันมีค่ะ โอกาสในการชนะมันมี แต่คุณต้องสร้างสรรค์ไอเดียและเล่นกับมันอย่างเข้าใจอะค่ะ อยู่เหนือเกมอะ มันไม่ใช่การวิ่งหนีนะคะ มันคือการหาไอเดียในการตกลงร่วมกัน แล้วก็จบมันให้ได้จริงๆ เหมือนกับเขาต้องการบอกให้โตเป็นผู้ใหญ่เลยเนาะ เป็นพลังงานที่เหมือนใช้ความเป็นเด็กในทักษะของผู้ใหญ่ ใช้ความเป็นเด็กที่ไม่ได้เครียด ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ถึงขั้นว่าถ้าไม่ได้แล้วจะมีปัญหา แต่ว่าหาหนทางไปเรื่อยๆอะค่ะ สนุกกับมัน เล่นเกมกับมัน ใช้ชีวิตให้เข้าใจว่าชีวิตมันไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากอย่างที่คุณคิด แล้วก็มันเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ในแง่มุมของการ การตอบรับการเผชิญหน้าค่ะ การตอบรับการเจอกับทุกๆอย่างในปัญหาและรู้ว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะก้าวผ่านพ้นมันอยู่แล้ว การรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่ก็ด้วยนะคะ บางคนอยู่ในจุดที่เหมือนไม่อยากรับรู้ ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากสนใจ แต่พอไม่สนใจมันก็ไม่ไปสักทีปัญหาพวกนี้นี่ ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะ กลับมาเผชิญหน้านะคะ แล้วก็อืมมันเหมือนกับ enjoy กับมันให้มากขึ้น อย่าไปรู้สึกแย่หรือกังวลใจกับมันให้มากนัก ปัญหาพวกนี้ไม่ได้เป็นสาระที่ใหญ่หลวงในชีวิตค่ะ ถึงแม้บางคนจะรู้สึกแบบเออมันแบกหนักมากเลยนะ ปัญหาตรงนี้มันสาระใหญ่หลวงอยู่นะคะ แต่ว่ามันมันไม่ได้เป็นแค่จุดนี้หรอกค่ะ ชีวิตเรายังอีกไกลอ่ะ มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้ ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าก้าวผ่านมันไปแล้วอ่ะ มันก็ยังมีโจทย์ใหม่มาเรื่อยๆนะ ดังนั้นอย่าไปรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่แล้วคุณจะแก้ไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเออคุณแก้ได้ทุกปัญหา คุณสนุกกับมันและ enjoy กับมันนะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นภาระ แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาแต่รู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาที่ใหญ่ใหญ่เนาะ มันจะกลายเป็นภาระทันทีค่ะ คุณจะไม่มีความสนุกแล้วคุณจะไม่ได้ค้นพบความเป็น The Magician ที่สามารถใช้ความกะล่อนนิดๆแกมโกงหน่อยๆ การเอาชนะปัญหาได้ไม่ยากนะคะ มันเป็นคนที่เหมือนกับต้องฉลาดมองฉลาดคิดฉลาดใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ไม่แบกอะไรที่มันไร้สาระไว้บนบ่า ต่อให้มันจะเป็นปัญหาที่ดูมีสาระแค่ไหนก็เถอะ แต่การแบกไว้อะมันค่อนข้างจะไร้สาระนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบก ถึงมันจะหนัก มันจะใหญ่ มันจะขนาดไหนก็เถอะ คุณก็แค่ใช้ชีวิตอย่างที่มันเป็นนะคะ ไม่ต้องแบกมันไว้อะ เพราะการแบกไม่ได้ช่วยคุณแก้ปัญหาได้อยู่แล้ว การที่คุณจะแบกไว้ให้เหนื่อย ให้เจ็บ ให้ปวด ให้ท้อ เมื่อยไหล่ ต้องไปหาหมอนวด เปลืองตังค่ารักษาอะไรพวกนั้น มันล้วนไม่เป็นสาระทั้งสิ้นค่ะ อย่าไปยึดติดกับปัญหานะคะ ให้คุณยึดติดกับปัญญามากกว่าเนาะ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คอย support คุณอยู่ ทั้งครูครูบาอาจารย์นะคะ จิตวิญญาณที่ดูแลรอบตัวคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคุณก็ได้ หรือไม่ก็เป็นเหมือนกับครอบครัวเก่าอะค่ะ พันธมิตร partner บรรพบุรุษเหรอ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ มันค่อนข้างจะเยอะนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลค่ะ ดังนั้นหลายๆอย่างที่คุณมองไม่เห็นนะ มันหมายถึงคุณไม่ได้เปิดใจที่จะมองมันก่อน เมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจและสร้างสรรค์ไอเดียอย่าง เต็มที่อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเออ มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาฉุดคุณอยู่นะ ปัญหาตรงนี้นานนักหรอก มันมีโอกาสอีกเยอะแยะนะคะ ที่คุณจะ แถไปนะคะ <laughs> เพื่อที่จะออกจากสิ่งที่เป็นปัญหาเหล่านี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าโชคดีอยู่เคียงข้างคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เคียงข้างคุณ การสรรสร้างเท่านั้นค่ะ ที่จะช่วยให้คุณแก้ไขทุกอย่างได้ อย่าใช้วิธีการที่มัน เหนื่อยหรือว่าหนักหรือการแบกรับนะคะ ให้หาวิธีการ อ่อนอ่อนผ่อนตามเป็นต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้าไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ เวลาพายุมาก็จะได้ไม่โค่นกิ่งใบนะคะ ก็เป็นต้นหญ้าที่อ่อนไหวแล้วก็กลับมา รับแสงอาทิตย์ได้ในยามเช้าอีกครั้งนะคะ ดังนั้นพลังงานตรงนี้ค่ะ ก็คือการ อยู่กับ ตัวเองนะคะ ให้เป็นไม่เป็นทุกข์ ไม่เหนื่อยล้า และเชื่อมั่นว่ามันมีโอกาสอยู่นะคะ ลองใช้ไอเดียในการแก้ไขปัญหาดู ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณหนักคุณเหนื่อยคุณไม่ไหวแล้วก็ไปนอนนะคะ พักสายตานะคะ จะช่วยได้มาก แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะ ต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะ ในช่วงเวลานี้ เพราะว่าสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นกำลังกายแล้วก็การช่วยบ่มเพาะสติให้คุณไม่อยู่กับ ความเป็นปัญหา แต่มันคือการช่วยให้คุณสามารถค้นพบปัญญาได้ง่ายขึ้นด้วย การดูแลสุขภาพก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ บางครั้งปัญหามันยังแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเราป่วยก่อนเนี่ย <laughs> เราก็จะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพราะงั้น save สุขภาพ save ใจ แล้วก็ดูแลช่วงเวลาที่คุณต้องอยู่กับปัญหาตรงนี้ด้วยความรู้สึกที่ปลดล็อกอิสระนะคะ เหมือน The Fool เป็นพลังงานของเด็กน้อยที่มีความสนุกการละเล่น การเชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางแก้และ แก้มันด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความสนุก ความฉลาด โชคดีอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกการสนับสนุน แล้วก็เข้าสู่บทภาวนา เพื่อไปเสริมสร้างพลังแห่งปัญญาด้วยสมาธิและการส่งพลังแห่งความรัก ให้กับตัวของคุณและก็โลกใบนี้กันค่ะ เข้าสู่บทภาวนากันนะคะ บทนำเข้าสู่ภาวนา การภาวนานี้เพื่อให้ความรู้สึก ตื่นรู้ตระหนักรู้ในตัวท่าน ได้หลั่งไหลเข้าสู่ ภายในและกระจายออกสู่โลกภายนอก เพื่อให้เส้นทางในการได้ตื่นรู้นี้ ได้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่การเก็บกักสนามพลังงานในตัวท่านเอง และการส่งต่อสนามพลังงานให้กับโลกใบนี้ เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงพลังงานแห่งความรัก ความเมตตา กรุณา พลังงาน ที่ไม่มีที่สิ้นสุดภายในตัวเราเอง เพื่อให้เราส่งต่อสิ่งเหล่านั้น อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้สึกกลัวว่ามันจะสูญเสียหรือหายไป ขอให้ทุกคนหลับตา สงบใจ อยู่กับสภาวะภายใน ถ้าหากคุณนำบทภาวนานี้ในการขับรถ หรืออยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับการหลับตา ก็ขอให้ลืมตาได้นะคะ ให้กำหนดจิตของคุณเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย พลังงานภายในตัวคุณเอง รับรู้ถึงพลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งการตื่นรู้ พลังงานอันเปี่ยมล้นอยู่ภายใน เลื่อนพลังงานเหล่านั้นขึ้นมาบริเวณจักระหัวใจ หรือกึ่งกลางทรวงอก รับรู้ถึงแสงสว่าง ที่กระจ่างชัด รับรู้ถึงพลังงานอันตื้นตัน ในจิตใต้สำนึกของคุณ ที่ได้แทงทะลุเข้าไป ถึงจิตเดิมแท้ ขอให้แสงสว่างนั้นส่องประกายในหัวใจของทุกๆคน หายใจเข้าลึก รับรู้ถึงพลังงานของแสงสว่างที่กระเพื่อมไหว ไปกับจังหวะของการหายใจ หายใจออกยาว รับรู้ถึงพลังงานที่คุณได้ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่าง และวางภาระในชีวิตนี้ ออกไปพร้อมลมหายใจ กำหนดการรับรู้ ทั้งเข้าและออกของลมหายใจอย่างเชื่องช้า และแผ่วเบา รับรู้ถึงแสง แห่งความเงียบ รับรู้ถึงพลังงานของจิตวิญญาณ อันไม่มีที่สิ้นสุด ที่ส่องประกายกระจ่างชัด อยู่ในความเงียบงัน วางทุกสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ทั้งหมดนั้นที่คุณปรารถนาในชีวิต ดำรงอยู่แล้วในจิตวิญญาณของคุณ ขอให้การตระหนักรู้นี้ได้เป็นพลังงานแห่งความรัก ในเส้นทางชีวิตของคุณนับจากนี้ ขอให้การตระหนักรู้นี้ได้เป็นพลังงาน แห่งแสงสว่าง ที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ ภายในร่างกายของคุณ ในสนามพลังงานของคุณ และในโลกรอบตัวของคุณ ทุกๆลมหายใจเข้าออก สัมผัสถึงพลังงาน ที่อยู่รายล้อม ทั้งภายในและภายนอก ขอให้คุณรู้สึกถึงการขอบคุณสนามพลังงานเหล่านี้ ขอบคุณที่เราได้เจอกันในคลิปเหล่านี้ ขอบคุณที่เราได้ค้นพบเส้นทางการตื่นรู้นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในการเรียนรู้ชีวิตของเรา ขอให้แสงสว่างที่อยู่ภายในจักระหัวใจนี้ ส่องกระจายเป็นวงกว้าง หายใจเข้าลึก สัมผัสถึงพลังงานแห่งแสงที่โอบล้อมออกมาจากจักระหัวใจ ไปยังรอบตัวของคุณ หายใจออกยาว ให้รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน พลังงานเหล่านี้ออกไป จากร่างกายของคุณ แผ่เป็นวงกว้าง ออกไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกขอบคุณ แสงแห่งความรัก แสงแห่งการตื่นรู้และจิตวิญญาณนี้ ขอให้ความรู้สึกสำนึกรู้คุณนี้ แผ่ขยายออกไป ให้ทุกๆดวงจิต ให้ทุกๆสรรพสัตว์ ให้ทุกๆ การเรียนรู้ที่มีอยู่ร่วมกันในวัฏฏะสงสาร ให้แผ่ออกไปยังหัวใจของผู้คน ทั้งที่เป็นมิตร และเป็นศัตรู แสงแห่งความรักในจิตวิญญาณนี้ไม่มีวันสิ้นสุด คุณจึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกเสียดาย หรือแบ่งแยก เพียงแค่ให้ออกไป ขอให้ผู้คน สรรพสัตว์ และดวงดาว ทั้งอยู่ในมิตินี้และต่างมิติ ได้รับสนามพลังงานแห่งความรัก และการสำนึกรู้คุณนี้ของคุณ ขอให้ทั้งหมดนี้ แผ่กระจายออกไป ทั่วทั่วทุกสรรพสิ่ง ขอให้ความรักสถิตอยู่ในหัวใจ ของตัวคุณ และทุกๆสิ่ง ในการเรียนรู้ของดวงจิต ขอให้ทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยความรัก และการตระหนักชัด ว่าเราคือจิตดวงเดียวกัน ขอให้พลังงานแห่งแสงสว่างสถิตอยู่ในใจของทุกๆคน ขอบคุณการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้พวกเราได้มาพบกัน ขอบคุณค่ะ